สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กัน ต่อนะครับ เราก็มีพระหลากหลายที่เอามาให้ผู้ที่ชื่นชอบพระอนุรักษ์พระแล้วก็ นักสะสมพระนะครับผมก็ได้ สะสมไว้ หลายกุหลายจังหวัด นะครับก็มีทุกภาค นะครับมีทั้ง พระเกจิมีทั้งพระกรุนะครับแล้วก็ เนื้อชินนะครับ เนื้อดินแล้วก็ เป็น นวโลหะ อะไรพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆชมไปดูทีละคลิปทีละคลิปนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ จะได้นำเสนอพระอะไรให้ท่านชมครับรับชมกันเลยนะ ครับคลิปนี้ก็ให้ชม พระเหรียญกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ไข่รุ่นหนึ่งนะครับเนี่ย จะมี จะลงอักขระนะครับเนี่ยทางด้านหน้าด้านหลังเลย นะครับเขาเรียกว่าลงจานนะครับ นี่ฮะ รอยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ ทั้งหมดผมมี สี่เหรียญ หลวงปู่ไข่รุ่นหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ค่อยชัดละเดี๋ยวจะให้ดู นะครับเนี่ยมีลงจานทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ นะ ต้องดูเหรียญ เหรียญจริงนะครับ ถึงจะเห็นชัดเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับ เนี่ย ทีนี้การถ่ายรูปแบบนี้มันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะฮะ แต่ถ้ามาดูเหรียญจริงจะเห็นชัดเลย ครับ มีจานทางด้านหน้าด้านหลัง ทีนี้มาดูกระไหล่ทองกระไหล่ทองเนี่ยผมจะเอามาเทียบแบบที่ ของผมมีนะครับเนี่ย เนี่ยเทียบเทียบกระไหล่เออเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับเป็นพระแผง นี่เขาลง เอ่อลงรักติดทองไว้นะครับทองเก่าจะต้องเป็นอย่างนี้ นะฮะ นะผมก็มาเทียบนะครับ มีจาน ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งสี่สี่เหรียญเลยนะครับ นี่จะเป็นรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ไข่ สองเหรียญนี้ก็ ใส่กรอบละสองสองเหรียญนี้ยังนะครับ นะ ก็กระไหล่ทองก็ แทบจะหายแล้วครับ นะฮะเป็นเส้นเนี่ยครับ เส้นจานทางด้านหน้าด้านหลัง นะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดบางเลนนะครับ ที่เขาเช่าหาซื้อกัน ด้านหลังนี้จะลงจานนะครับลงอักขระ แต่ถ้ารุ่นหลังต่อๆมาเนี่ยทางด้านหลังนี่เขาจะมียันนะครับของหลวงปู่ไข่ นะ ครับก็โทรมาพูดมาคุยกันนะครับ รายการกล้องส่องพระอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์มีพระหลากหลายให้ท่านชมกันตลอด เหรียญ เหรียญนี้จะมีเชื่อมเชื่อมเชื่อมเงินนะครับเหรียญเนี่ย แต่ส่วนเหรียญนี้ เออเป็นเป็นห่วงติดนะครับเป็นห่วงติดตัว อืม อันนี้อันนี้ก็เป็นห่วงติด นี่ก็ห่วงติดนะครับห่วงติดเหรียญ มีมีมีเหรียญนี้เหรียญเดียวที่เชื่อมเชื่อมเงินนะ หลวงปู่ไข่วัดบางเลนนะครับ ที่คนเช่า หาเช่าซื้อกัน มีพุทธคุณ สุดยอดนะครับ เป็นพระเกจิชื่อดังของประเทศไทยเรา กระไรนี่ ส่วนมากผมจะมีของเก่าเอาไว้เทียบนะครับ นะฮะ ก็เราจะได้รู้ ว่า กระไรเป็นยังไงเก่าจริงไหมอะไรเงี้ย เนี่ยเนื้อถ้าเนื้อดินก็จะเอามาเทียบกับพวกนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นพระเก่า นะครับถ้าเป็นเนื้อ ทองเหลืองอย่างอันเนี้ยอย่างองค์เนี้ยผม เอ่อ เช่ามาติดหน้ารถนะครับ นะ นี่ก็เอามาจาก ตามท้องตลาดแหละครับเนี่ยนะ แต่เขาหล่อดินสวยองค์เนี้ย ก็ไม่ทราบว่า เขาหล่อจากวัดหรือยังไงแต่เนี้ยประมาณยี่สิบปีเนี่ยครับเนื้อทองเหลืองมันจะเป็นเงี้ย แต่ถ้าเนื้อเก่าเนี่ยเขาจะขึ้นเกล็ดกระดี นะครับ เนื้อ คนละอย่างกันนะครับก็มาเทียบอย่างนี้ ครับเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นเหรียญ เอ่อเป็นรูปหล่อนะครับเป็น หลวงพ่อหลังอันนี้ ห้าสิบกว่าปีละนะครับ นี่ไปเช่าบูชาจากวัดมาแล้วก็มาติดรถ นะครับ เนี่ยเนื้อก็มาเทียบอย่างเงี้ยครับ นะ เนื้อเขาจะถ้าถ้าได้ถึงยุคเนี่ย ถ้าเนื้อเก่าเขาจะขึ้นอย่างเงี้ยเขาเนี่ยเราก็มาเทียบกันอย่างนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ยี่สิบกว่าปีเห็นไหมทางด้านในยังเหลืองอยู่เลย ยี่สิบสามสิบปีนะครับ นะครับ นี่ผมบูชาไว้ นะก็เราก็เอามาเทียบแบบนี้ถ้าได้พระมา มาเทียบว่าเราต้องรู้ว่าพระของเราอ่ะเออเนื้อ เราซื้อมากี่ปีอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ เนื้อนี้ก็ อันนี้สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ อันนี้ของหลวงพ่อทันใจจังหวัดตากนะครับเป็น พระที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ รูปหล่อเหมือน นะครับ เป็นพระ หลวงพ่อทันใจจังหวัดตากนะครับ อำเภอบ้านตาก อย่างเนี้ย จะเป็นเนื้อสำริดละเนี่ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพระเนื้อสำริดนะครับดูดูเนื้อเนี่ยฮะผมมีของเก่าอย่างนี้ไงก็เอามาเทียบนะครับเนี่ย นะฮะ ก็เอามาเทียบเทียบเนื้อ ถ้าเรามีของเก่า แต่นี้ถ้าใครไม่มีพระเก่าอย่างอย่างผมเนี่ยก็เอาไปเทียบกับพวก พวก ถาดพวกจานพวกเออพวกจานเออพวก ถาดฮะถาดทองเหลืองอะไรเก่าๆถ้าไม่มีจริงๆก็เป็นโน่นนะเทียบพวก ไปหาพวกตะปงตะปูเลยนะถ้าเนื้อเราโลหะเนื้อตะปูที่มัน ไม่ใช่ไปแช่น้ำนะ ต้องต้องเป็นตะปูที่ ตอกติดบ้านห้าสิบปี อะไรเงี้ยนะครับ ห้าสิบปีหกสิบปีสามสิบปีขึ้นไปอ่ะเอาไปเทียบ ต้องเอาเนื้อไปเทียบอย่างนั้น นะครับ ทีนี้เราจะให้ เราให้เซียนดูได้แต่เราจะไปเชื่อเขามาก เพราะเขาไม่ค่อยบอกตรงหรอกนะครับบางทีเขาก็ เขาไม่เคยเห็นพระบางครั้งอะนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะเก่งไปทุกอย่างหรอกพวกเซียนเนี่ยเขาก็ดูจากตำรา เขาไม่ได้แล้วก็ประสบการณ์หมายความว่าเขาดูพระมาเยอะนะ นะครับแล้วก็ประสบการณ์ศึกษา เวลาพูดตรงมั่งไม่ตรงมั่งบางคนก็มีคุณธรรมส่วนมากไม่ค่อยมีคุณธรรมหรอกพวกพวกเซียนพระทั้งหลายเนี่ย นะครับไม่ว่าใคร เพราะว่า ถ้าเขาบอกแท้เงี้ยหายากอะไรเงี้ยเขาจะซื้อแพง ถ้าเขาบอกโอ้พอได้อันเนี้ยเออเขาก็จะซื้อถูก ครับผมเจอมาเยอะนะครับพวกนี้เนี่ยอย่างเนื้อเนื้อเนื้อดินเนี่ยเราต้องดูอย่างนี้นะครับมาเทียบ เนี่ยพอดีของเก่าผมเยอะเนี่ย อันนี้เนื้อชินเงินเนี่ย อันนี้ที่ไม่ล้างเป็นอย่างนี้อันนี้ล้างแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ เราก็ต้องมาเทียบอย่างนี้นะฮะเนี่ย เนื้อ ผมผม ผมมีเนื้อครูอยู่อันนี้ล้าง อันนี้ล้างเป็นอย่างนี้อันนี้ที่ไม่ล้าง เนื้อจะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ เนี่ย นี่อันนี้ซุ้มจิก อยุธยา นะครับก็ให้ชมกัน นะครับก็ โทรมาคุยกันครับ อาจารย์สุทัศน์มั่งเขตวิทย์อ๋อแล้วมีบางคนนะ ก็ให้ผมมาเอ่อมีพระเยอะอะไรเงี้ยไปเหมาซื้อ คือผมมีมากอยู่แล้วผมไม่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 รับเช่าของใครนะครับ มีของเราก็มามา บรรยายบอกกัน ให้ดูพระเป็น เดี๋ยวไปให้แต่คนอื่นเขาดูให้เซียนดูเขาพูดไม่ตรงอะไรต่ออะไรเราก็จะได้ พระเราก็จะหลุดหาลอยไปนะครับไปอยู่กับเขานะฮะ คือเราก็ พอเขาพูดว่าไม่ดีเนี่ยเราก็ อะไรใจเราก็เสียใช่ไหม ทีนี้เราอย่าไปเชื่อก็ให้เทียบอย่างที่ผมผมบอกเนี่ยฮะนะวิธีการดูพระ ถ้าเราไม่มีจริงๆไปเทียบพวกตะปูอ่ะพวกตะปูพวกเหล็กไอ้ที่เขาสร้างบ้านน่ะถ้าเนื้อดินเนี่ยถ้าเนื้อดินเราไม่มีเก่าๆอย่างผมเนี่ยก็เอาไปเทียบกันโน่นนะฮะ พวกอิฐโบราณสถานวัตถุต้องไปอย่างนั้นครับนะ ก็แล้วก็มีพระใหม่ๆเนื้อทองเหลืองเนี้ยแต่ถ้าเกิดมันเป็นเนื้อเนื้อแบบเนี้ย นะครับเนื้อเงี้ย เนี่ยพระไม่ถึงยุคหรอกนะอย่างมากก็ยี่สิบปีสามสิบปีเห็นไหม ครับ อย่างอย่างอย่างองค์เนี้ยหลวงพ่อลังเนี่ย เนี่ยห้าสิบปีอ่า ก็เนื้อก็ดูนะฮะห้าสิบปีกับสามสิบปียี่สิบปี เห็นไหม เนื้อเหมือนกันไหมไม่เหมือนเห็นไหมอันนี้จะออกเหลืองนะครับอันนี้การการถ่ายทำนี่เอ่อกล้อง กล้องมือถือนะฮะ ก็ พิกเซลก็สูงสูงพอสมควรนะครับแต่จะให้ชัด แบบเอ่อกล้องที่เขาถ่ายทำพระจริงๆราคาเป็นแสนเงี้ยนะมันก็สู้อย่างนั้นไม่ได้แต่อันนี้ก็พอได้ฮะนะดูนะ ดูนะครับ อ่าแล้วก็มาดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เรา เราต้องมาเทียบพระอย่างนี้นะครับ ดูเนื้อมา อ่าเนื้อหลายร้อยปีนะครับจะเป็นพันปีเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับนี่ฮะ ดูนะฮะเนี่ย เนี่ยครับ อ่าดูกันอย่างนี้ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้กับ ท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้การดูพระนะครับ